โลลิที่เป็นนางฟ้าตัวเล็กและน่าเอ็นดู โลลิที่น่ารักใครใครเขาก็รู้ โลลิเป็นสาวน้อยที่เดินมาอยู่หน้าประตูโลลิเธอย้ำนักหนาบอกว่าให้เลี้ยงไอติมหนู โลลิมีกฎเหล็กต้องรูปร่างเหมือนเด็กประถม ขนาดพอดีมือมีรอยยิ้มเข้ามาผสม โลลิบอกว่าร้อนน้องเลยขอไอติมอม โลลิกูดี โลลิกูดี โลลิหลากหลายสายแล้วแต่จะชอบแบบไหน โลลิที่คลาสสิกมักจะเป็นเด็กใสๆ โลลิที่ออกซึนๆจะปากแข็งไม่ตรงกับใจ โลลิที่ร้อนแรงเธอมักจะรุกเข้าใส่ โลลิในป.4 เธอควรจะมีพี่ชาย โลลิแนวน้องสาวก็มี damage มากมาย ถ้าน้องเรียกพี่โอนี่จังหัวใจพี่คงวายตายโลลิกูดี โลลิกูดี โลลิใส่ชุดอะไรพวกเธอนั้นก็ดูดีโลลิชุด maid ชุดว่ายน้ำก็ล้นถูกใจพี่หมีโลลิคุณหมอโลลิพยาบาลหรือว่าโลลิแม่ชีถ้าต้องการค่าเทอมใส่ชุดนักเรียนมาหาพี่ โลลิกูไม่รู้แต่ที่รู้กู FBI ชิบหาย